สวัสดีบางแสน
สวัสดีบางแสนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการที่จะนำคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกี่ยวกับท้องถิ่นบ้านเรา แล้วก็นำความรู้เรื่องราวต่างๆนะครับ รอบท้องถิ่นมาส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมนะครับ ปัจจุบันนี้เมืองแสนสุขมีนายกคนใหม่เป็นคนหนุ่มไฟแรงครับ วันนี้ผมมานั่งอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขครับ คุณณรงค์ชัยคุณปลื้มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จะเป็นคนหนุ่มแรกๆเลยไหมครับที่ มีโอกาสขึ้นมานั่งเป็นนายกเทศมนตรี
ก็เท่าที่ทราบมีคนอายุน้อยกว่าผมนะครับแต่เป็นเทศบาลตำบลแต่ถ้าเป็นเทศบาลเมืองนี่ไม่แน่ใจ นะครับแต่คาดว่าน่าจะเป็น อายุน้อยๆครับแต่ไม่แน่ใจว่าน้อยที่สุดหรือเปล่า
ได้ทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจมา ได้นำเอาหลักการเอา ความคิด ในเชิงธุรกิจเนี่ยมาบริหารจัดการงานที่เป็นงานส่วนราชการยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆก็ผสมผสานนะครับคือผมมองหนึ่งว่าตอนเราเป็นนักธุรกิจเราจะต้องทำทุกอย่างให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับในการที่เราเสียทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือว่าที่เราจัดจ้างพนักงานหรือว่าวัตถุดิบต่างๆที่ซื้อมาเนี่ยเราต้องพยายามได้ผลตอบแทนให้กิจการให้มากที่สุดนะครับส่วนในงานรัฐบาลเนี่ยก็จะต้องงานการนำไปใช้เงินภาษีประชาชนทุกบาททุกสตางค์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือมาจากแนวคิดเดียวกันแต่เพียงแต่ว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าคนอื่นคิดอย่างไรแต่ผมคิดว่า พอผมย้ายตำแหน่งมาเป็นนายกเทศมนตรีเราก็เหมือนว่าเราเป็นผู้บริหารงานเนี่ยเราจะต้องนำเงินมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดโดยที่คนสมัยก่อนอาจจะคิดว่าพอเงินหลวงไม่ใช่เงินเรามันไม่ใช่เงินในกระเป๋าเขาแต่มันก็มีข้อดีว่าผมทำธุรกิจมาก่อนเราจะรู้ว่าการได้เงินมันไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นการลำบากนะครับในการบริหารจัดการต้นทุนการจ้างใครก็แล้วแต่เราต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบเราก็ใช้ตรงนี้ฮะเข้ามาส่วนหนึ่งในการบริหารงานเทศบาลเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เงินภาษีประชาชนเนี่ยผมจะพยายามทำให้คุ้มค่าเงิน ให้มากที่สุดนะครับส่วนข้อดีของราชการก็คืออาจจะมีความรอบคอบขั้นตอนต่างๆมากมายได้ทำให้เราค่อนข้าง คิดรายละเอียดให้มากมายนะครับก็เหมือนว่าช่วยกันกรองในการใช้งบประมาณ
แต่บางคนคิดว่ามาทำงานระบบราชการแล้วมันจะช้าจะยืดยาดอึดอัดนี่ในปัจจุบันนี้ ด้วยฐานะที่เป็น เขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่แนวคิดอาจจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานมีความรวดเร็วมากขึ้นหรือว่าเรามีวิธีการ จัดการคนในองค์กรยังไงให้ทำงานได้ ตามที่เราต้องการ
ครับผมนำเสนออย่างนี้นะครับจริงๆแล้วระเบียบราชการเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับการปรับเปลี่ยนอาจจะมีบ้างที่ว่าเขาเริ่มใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยอย่างห้องทะเบียนเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะรวดเร็วละก็คือว่าใช้ระบบ information system เข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะเร็วแต่ด้วยบางอย่างเนี่ยในระบบราชการก็คือราชการคือผ่านหลายขั้นตอน มันก็ต้องรอเพราะแผนเทศบาลเนี่ยเราก็ต้องทำให้เป็นระบบระเบียบมันไม่ใช่ว่าอยากได้ปุ๊บเราทำให้ได้เลยมันต้องมีการสำรวจการเข้าแผนการประเมินราคาต่างๆนานาซึ่งตรงนี้เราพยายามรวบรัดแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับการที่เป็นผู้บริหารที่ดีแล้วทำทุกอย่างให้รวดเร็วมันขึ้นอยู่กับการบริหารงานด้วยอย่างสมมุติว่าตอนนี้เราพยายามทำนะครับเก็บเป็น Database เราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามาเก็บข้อมูลหรือระบบ GIS นะครับในการทำการบันทึกข้อมูลทุกอย่างอย่างเช่นเราจะให้ หน่วยวางแผนงานของเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยไปกับกองช่างไปสำรวจกับนายช่างสำรวจเพื่อให้มีข้อมูลรอไว้เลยในเมื่อถ้าเกิดชาวบ้านเดือดร้อนหรือว่าเรามีเงินเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะไปไล่ทำจะมากำหนดเรื่อง priority หรือว่าความจำเป็นก่อนหลังก่อน ถ้าตรงนี้เดือดร้อนเยอะหรือว่าชาวบ้านใช้เยอะเราก็จะทำเส้นนี้ให้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับมันก็ขึ้นอยู่กับแผนงานเราด้วยแต่ว่าถ้าเราไม่มีการสำรวจเลยรอให้ชาวบ้านมาร้องมาขอเนี่ยซึ่งมันก็จะใช้เวลาขั้นตอนที่จะนานมาก
พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เห็นคุณณรงค์ชัยเนี่ยออกงานสังคมบ่อยๆออกงานของเทศบาลแล้วบางงานเนี่ยเป็นงานระดับประเทศงานระดับนานาชาติเห็นในเรื่องของการพูดคุยสนทนามีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวเป็นภาษาต่างประเทศด้วยจะทำไงถึงเก่งเหมือนนายกคนนี้บ้าง
คือตรงนี้ผมก็อาจจะมีโอกาสดีกว่าคนอื่นนะครับคือผมเนี่ยเรียนที่เมืองไทยก็จริงตอนจบปริญญาตรีที่จุฬาภาษาอังกฤษผมณขณะนั้นก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับแต่ว่าเป็นคนที่สนใจในด้านการฟังการพูดภาษาอังกฤษโดยส่วนตัวอยู่แล้วเป็นการชอบแล้วก็พยายามจะพูดตามทีวีก็ได้ระดับหนึ่งเราก็เรียนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ตรงนั้นไม่ใช่จุดสำคัญคือผมมีโอกาสได้ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกา
เรามีทริคไงที่จะทำให้ เราจำง่ายใช้ภาษาอังกฤษเนี่ย
ก็พูดตรงคือต้องใช้บ่อยๆแล้วต้องกล้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องอายเลยในการที่เราจะพูดผิด เพราะฉะนั้นเรื่องจริงๆผมแต่ค่อนข้างจะขี้อายด้วยซ้ำแต่ว่าในเรื่องนี้เราไม่รู้จะอายทำไมเนี่ยเวลาไปใหม่ๆผมก็พยายามพูดตามฝรั่งพูดอะไรผมสำคัญมากครับไม่งั้นคุณจะได้สำเนียงที่ดี ถ้าเกิดคุณพูดสำเนียงไทยถึงก็เข้าใจใช่ไหมฮะว่าสำเนียงไทยก็จะพูดเป็นคนที่ไม่มีสำเนียงฝรั่ง What your name อย่างเงี้ยก็จะพูดนิ่มๆคือเราไม่ได้พูดใส่สำเนียงแต่ว่าถ้าคุณไปฝึก สำเนียงแล้วเนี่ยคุณพยายามพูดตามฝรั่งเราอาจจะไม่ได้ 100% ที่สำคัญเนี่ยอย่างหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษช่วยได้มากก็สมัยก่อนผมก็อ่านทุกวัน ตั้งไว้เลยว่าวันหนึ่งต้องอ่านกี่คอลัมน์แล้วก็จดบันทึกคำศัพท์ไว้ว่าคำศัพท์นี้เกี่ยวกับเรื่องด้านไหนด้านไหนปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่
แล้วบางแสนนี่เป็นจุดสำคัญที่ คนต่างชาตินี่เขามองเป็นลำดับต้นๆเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดนี้ก็อาจจะนำแบบอย่างจากข้อคิดจากนายกคนนี้นะครับไปใช้นะครับแล้วอย่าง ไลฟ์สไตล์ของ คุณณรงค์ชัยนะครับ เป็นยังไงครับ ในปัจจุบันนี้
ก็จริงๆไลฟ์สไตล์ครับผมก็จริงๆก็เป็นเหมือนวัยรุ่นทั่วไปอาจจะเลยวัยรุ่นมานิดนึงเพราะตอนนี้ก็ ประมาณ35ปีแล้วมันก็เลยวัยรุ่นมาสักระยะหนึ่งแต่ก็ยังดำเนินชีวิตปกติ ผมก็ยังมี ก็ไปกินไปเที่ยวไปอะไรบ้างตามภาษาคนทั่วไปนะฮะก็เหมือนคนอื่นๆ
ทำงานตรงนี้ทำให้เราดูเหมือนว่าแก่ลงไหมแก่
ตัวผมไม่คิดคือคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าทำตำแหน่งนี้คุณต้องทำตัวให้สมฐานะสมวัยสมอะไรจริงไม่เกี่ยวเลยผมคิดว่าในการทำตัวให้เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดแล้วการปฏิบัติตัวให้ถูกกาลเทศะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ใช่จำเป็นว่าเราอายุไม่มากมาเป็นตำแหน่งนายกเทศมนตรีคุณต้องทำตัวแก่ใส่เสื้อซาฟารีทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ปกติมันไม่จริงอะครับ มันแล้วแต่ว่าเราดูที่ผลงานเรามากกว่าการสื่อสารในการทำงานแล้วก็การวางตัวให้เหมาะสมเนี่ยไม่จำเป็นหรอกครับว่าเราต้องทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ เสมอไปคือการที่คนเราจะเคารพนับถือเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่นิสัยและจิตใจและการวางตัวของเราเพราะฉะนั้นเราในเมื่อเราอายุน้อยเนี่ยเราทำตัวให้น่าเชื่อถือทำผลงานสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมานะครับแล้วก็สื่อสารให้ถูกต้องแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาทำผิดก็ยอมรับผิดโดยว่าครอบครัวเราเนี่ยสอนลูกมาให้ค่อนข้างจะติดดินนะครับจริงๆแล้วคุณพ่อเคยบอกว่า คุณต้องเป็นให้ต้องคบตั้งแต่ยันพระยันคนระดับล่างสุดขอทานอะไรเราก็รู้จักกันได้
กว่ามาถึงตรงนี้ได้เนี่ยยึดแนวทางใครเป็นต้นแบบครับ มีไอดอลในใจไหมครับว่าใครคือต้นแบบของเรา
ถ้าจริงๆต้นแบบผมหลากหลายนะครับผมจะเป็นคนค่อนข้างจะดึงต้นแบบ ข้อดีของคือไม่ใช่ข้อดีข้อเสียแล้วกันคิดว่าเป็นแบบที่ผมอยากจะเป็นในหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณนายกสมชายคุณปลื้มท่านอิทธิพลคุณปลื้มในครอบครัวนี่จะเป็นหลักก่อนแต่ถ้าจะเป็นระดับ กล่าวขึ้นไปก็คือจริงๆแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นตัวแบบอย่างที่ดีมากนะครับของผมคือไม่ว่าจะในการทำงานของท่านการพอเพียงหรือว่าความคิดอย่างมีเหตุผล ตรงนี้จะได้แนวคิดจากท่านเยอะมากแล้วอีกอย่างเป็นแนวคิดที่เป็นกำลังใจด้วยว่าการที่เราทำงานตรงนี้มันไม่มีทำให้ใคร happy ได้ 100% ก็พยายามนำคำสอนจริงๆแล้วเราปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก คือทุกคนเนี่ย ไม่ทราบนะคือผมมองว่าคำสอนท่านนี่ค่อนข้างจะเป็น genius หรือว่าเป็นอัจฉริยะ แล้วที่เราพูดเนี่ยเราพูดจากใจจริงผมไม่ได้พูดว่าเหมือนคนอื่นพูดว่า อะไรมาอ้างเบื้องบนมาเป็นคำสอนเนี่ยคือผมก็พยายามปฏิบัติด้วยเพราะผมคิดว่าคนสมัยใหม่ก็สามารถทำได้แล้วก็จริงๆเรื่องที่ ท่านพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นมีเหตุมีผล ส่วนที่เราจะทำได้แค่ไหนเนี่ยเรามาปรับใช้เพราะว่าคนละสเกลใช่ไหมฮะระดับที่เราจะทำเนี่ยของท่านเป็นระดับประเทศของเรานี่เป็นระดับท้องถิ่นเราพยายามสิ่งไหนที่เราคิดว่าเรานำมาใช้ได้เราก็มาปรับ
และการทำงาน มานั่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขเนี่ย ตั้งแต่วันที่มาทำงานวันแรกเนี่ย เรารู้สึกยังไงบ้าง
สวัสดีบางแสน สวัสดีบางแสน
และการทำงาน มานั่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขเนี่ย ตั้งแต่วันที่มาทำงานวันแรกเนี่ย เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก่อนที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นงานหนักและเป็นงานที่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ผมอยากจะหลีกเลี่ยงถ้าทุกคนทราบดีก่อนหน้านี้จะไม่เคยเห็นนายณรงค์ชัยคุณปลื้มที่ไหนเลยแม้กระทั่งเราเป็นคนที่เกิดและโตที่นี่ก็ตามแต่คนทั่วๆไปจะไม่รู้จักจะมาเริ่มรู้จักตั้งแต่มาเป็นสมาชิกสภาซึ่งตอนนั้นก็แทบจะไม่มีบทบาทเพราะหลักๆผมก็ยังดูแลธุรกิจมาเป็นรองนายกเริ่มจะมีบทบาทก็ยังไม่มากแต่พอเป็นนายกเทศมนตรีบทบาทเราเปลี่ยนไปจากที่เราเป็น อาจจะเป็นคนหนุ่มคนหนึ่งเดินไปเดินมาบางคนรู้จักไม่รู้จักเราไม่ได้มีใครสนใจปัจจุบันเราค่อนข้างจะเป็นที่จับตามอง ก็การวางตัวเราก็ต้องเปลี่ยนคือบางเรื่องที่เราคิดว่าเราเป็นตัวอย่างคนเยาวชนหรือคนอื่นๆเนี่ยที่เราคิดว่ามันไม่ดีเราก็ต้องวางตัวใหม่
เราเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่เป็นคนรุ่นใหม่เราจะทำไงให้คนที่เคยทำงานอยู่แล้วเป็นคนที่เคยอยู่มานานเนี่ย ตามเราทัน
ก็ต้องใช้เวลาจริงๆแล้วส่วนตัวเป็นคนบ้าพลัง <laughs> เพื่อนๆชอบเรียกไอ้เนี่ยมันบ้าพลังแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่าง พร้อมๆกันซึ่งจริงๆมันมีข้อดีและข้อเสียนะครับคือผมเป็นคนคิดอะไรคิดเร็วทำเร็วก็จริงแต่บางอย่างเนี่ยขาดความรอบคอบก็มีบ้างไอ้ส่วนนี้เราก็ต้องมาปรับใช้ระบบราชการให้เป็นประโยชน์ว่าส่วนนี้คือเขาจะมีกรอบให้เราอยู่ในกรอบนี้มันจะมีความรอบคอบมากกว่าจะผ่านแต่ละขั้นแต่ละตอนแต่ถามว่าสิ่งที่เราคิดเร็วทำเร็วเพราะว่า ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยผมว่า4 ปีเนี่ยผมก็อยากให้เกิดผลงานให้มากที่สุดเพราะจริงๆแล้วงานเทศบาลมันมีสิ่งที่ต้องพัฒนาเยอะมากในหลายๆด้านนะครับ ด้าน infrastructure หมายถึงพวกสาธารณูปโภคถนนหนทาง มีเรื่องคนพิการสวัสดิการสังคมการศึกษาการสาธารณสุขมันเยอะมากเพราะฉะนั้น ถามว่าทำเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าผมทำช้าด้วยซ้ำแต่ที่ทางคุณประวีณถามว่าทำยังไงให้คนตามทัน ก็ต้องมีการระบบการวางแผนงานนะครับเราต้องกระจายงานคือถ้าเกิดทุกอย่างเรารับมาคนเดียวเนี่ยมันไม่มีทางทำได้ทันละครับผมก็ต้องอาศัยท่านปลัดเทศบาลมาเป็นคอยควบคุมแล้วก็ผอ.กองแต่ละกองคุณรับผิดชอบอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ใช้มาตรการ monitoring หรือเขาเรียกว่าอะไร การติดตามผลงานตรวจสอบเนี่ย เขาจะต้องมารายงานให้เราทราบคือตัวเราเนี่ยเป็นเหมือนเจ้าของนโยบายเจ้าของโครงการแล้วเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปลุยล้วงลูกทุกงานถูกไหมฮะเราก็ปล่อยว่าเรามอบหมายงานนี้ท่านปลัดนำไปทำงานสาธารณสุขตอนนี้ผอ.นำไปทำแล้วคุณมารายงานผมแต่ระบบเนี่ยเราก็ต้องเซตให้ว่าคุณต้องมารายงานผมนะทุกวันที่เท่าไหร่งานเป็นอย่างไรตอนนี้ผมใช้เขาทำตาราง ตารางงานพอทุกสัปดาห์เนี่ยก็ต้องมารายงานผมว่างานจัดซื้อจัดจ้างไปถึงไหนแล้วถึงขั้นไหนแล้วที่งานที่เราจัดซื้อไปแล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้างถึงไหนแล้วจะเสร็จเมื่อไหร่มีปัญหาอะไรต้องรายงานให้เรารับทราบหมด
กำลังจะเปลี่ยนลุคมุมมองใหม่เวลาคนเข้ามาใช้บริการก็จะได้รับความสะดวกสบายรวดเร็วกว่าแต่ก่อนมากขึ้น
ค่อยๆครับคือถามว่ามีความเปลี่ยนแปลงมีแน่นอนแต่ถามว่าเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือคงไม่ใช่คงจะค่อยๆเห็นอย่างปัจจุบันผมก็คิดว่าประชาชนเริ่มจะรู้สึกได้ว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีการเห็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในเทศบาล นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องปรับภูมิทัศน์ในเรื่องการบริการประชาชนโครงการต่างๆเนี่ยมากมายมหาศาลแม้กระทั่งตัวเทศบาลขณะนี้เรากำลังปรับปรุงเพื่อ ให้ที่พักพิงสำหรับกับชาวบ้านที่จะเข้ามาใช้บริการเนี่ยเรากำลังปรับมีที่นั่งเล่นอินเทอร์เน็ตมีกาแฟมีอะไรคือหมายว่าเราค่อนข้างจะค่อยๆลงไปในด้าน service หนึ่งผมก็เป็นคือเราเคยเป็นประชาชนคนหนึ่งใช่ไหมฮะเอาใจเขาใส่ใจเรา เราเป็นคนอยากจะมาทำบัตรประชาชนเราต้องการความรวดเร็วเพราะเวลาเรามีค่า แล้วก็เราต้องการที่พักผ่อนแบบช่วงรอไว้ไม่งั้นบางทีมาเขาก็ต้องมานั่งยืนเตร่ว่าไปนั่งไหนผมก็เลยจัดสมัยนี้เป็นโลกไอทีเราก็มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้ฟรี
ผมตอนนี้เก็บผักสบายเลย
ก็เนี่ยฮะคุณจะเล่นเกมอะไรค่าเวลารออะไร Facebook คุณก็มาเล่นเอา ก็อันนี้มันเหมือนบริการเข้าไปอันนี้เป็นบริการเสริมส่วนงานอื่นๆเนี่ยอนาคตเราจะทำ database ขึ้นเป็นระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งผมไปคุยกับทางท่านผอ.ประเสริฐ สถาบันเทคโนโลยี e-tech มาแล้วเนี่ยเพิ่งจะไปมานี่เป็นการเริ่ม create ไอเดียใหม่ อนาคตเราจะให้ทาง e-tech ได้เข้ามาช่วยงานเทศบาลว่าทำยังไงถึงจะลดขั้นตอนการทำใช้ทรัพยากรได้น้อยอย่างเช่นกระดาษเพราะทุกวันนี้ผมพูดตรงว่าค่อนข้างเบื่อกับการเอกสารมันเยอะมาก แล้วผมคิดว่าทรัพยากรนี้เราใช้สิ้นเปลืองเกินเหตุในขณะนี้โลกสมัยใหม่เขาลดกระดาษ ในขณะที่เอกสารราชการเนี่ยเซ็นอย่างเดียวที่ต้องมีก๊อปปี้5ชุดคือทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องมาจากแนวคิดตรงนี้เราต้องใส่เข้าไปทุกอย่างไม่งั้นงานมันจะเยอะมาก
แนวคิดโครงการเยอะมากเลยตอนนี้ตั้งแต่มารับหน้าที่เนี่ยนโยบายที่เราตั้งใจที่ทำไว้นี่มันครบยังครับเนี่ย
โอ้ยอีกผมว่าไม่มีทางครบอะฮะแต่ว่าเราทำไปเรื่อยๆแล้วก็คือเราไม่เน้นปริมาณนะครับเราเน้นคุณภาพเพราะฉะนั้นโอเคปริมาณเราเยอะจริงแต่ผมพยายามจะโฟกัสอย่างตอนนี้ด้านสาธารณสุขเนี่ยเขาแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรแล้วตอนนี้ผมกำลังทำโครงการอย่างบางคลีนนิ่งแสนสุขสัปดาห์แสนสุขสะอาดเราก็ทำโดยตัวเราไปเป็นตัวอย่างเก็บกวาดขยะ กวาดขี้ลิงถูขี้ลิงบนเขาสามมุกเราทำให้เป็นตัวอย่างแล้วให้เป็น เหมือนกับว่าตัวที่เป็นเราเป็นหัวเนี่ยเราควรจะเป็นผู้นำเขาคือโน้มน้าวเขาให้มาช่วยเราคือไม่ใช่ว่าอะไรก็สั่งแต่ลูกน้องตัวคุณนั่งออฟฟิศมันก็ไม่ใช่เราก็ทำเป็นตัวอย่างเป็นคนบ้าพลังอย่างที่บอกเราก็ไม่อยากจะไปชี้นิ้วสั่งแล้วตัวเองนอนกระดิกนิ้วได้หน้าอย่างเดียวโครงการเราก็ต้องไปทำให้เป็นตัวอย่าง
ผมเชื่อว่ามันต้องมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆหรือปัญหาติดขัดมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นยังไงบ้างครับ
โอ้แก้ปัญหาแล้วก็จริงๆมันแล้วแต่ปัญหาผมจะดูเป็นกรณีไปว่าปัญหาอยู่ที่คนหรือเปล่าหรืออยู่ที่ไอตัวซอฟต์แวร์หรืออยู่ตัวที่เงิน หรือตัวแรกผมจะมานั่งวิเคราะห์กันอย่างนี้นะครับแต่บางอย่างเนี่ยเราก็เอามาจากการตัดสินใจจากตัวเราเองถ้าเกิดมันช้าก็แล้วแต่หลักๆนี่มาจากคนส่วนใหญ่ปัญหาหลักๆนี่มาจากคนแน่นอน
เขาตามเราไม่ทันหรือเปล่าหรือว่า
ความตามไม่ทันบางอย่างเขาเก่งกว่าผมนะบางทีผมก็ตามเขาไม่ทันเพราะบางเรื่องเราไม่ใช่ว่าเราเก่งทุกเรื่องนะครับถ้าพูดตามตรงเพียงแต่ว่าเขาจะสนองนโยบายเราได้มากน้อยแค่ไหนอย่างบางทีเราก็ต้องมาโทษตัวเองก่อนผมไม่ค่อยจะโทษเขาก่อนนะผมมาดูว่าเราสื่อสารถูกต้องไหมก็พยายามจะพูดคุยกันว่าไม่เห็นด้วยเพราะอะไรทำไมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะหารือร่วมกับท่านรองนายกท่านอื่นๆแล้วก็ท่านปลัดหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องจะพยายามไม่ใช้วันแมนโชว์
แล้วเวลาเราทำงาน มากๆเนี้ย ธุรกิจก็ต้องดูเทศบาลก็ต้องดูความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลก็ต้องดู เหนื่อยเหมือนกันนะครับแล้วเวลาเหนื่อยๆนี่มีการผ่อนคลายใช่ไหม
จริงๆถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยทุกวันนะครับ ก็วิธีการของผมก็คือทำดีที่สุดทำได้แค่ไหนแค่นั้นทุกวันนี้ผมยังถือว่าผมยังทำงานได้ไม่ 100% ด้วยซ้ำอย่างบางคนเขาบอกว่า เนี่ยผมมีเวลาผมก็ต้องไปตรวจซอกซอยอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยมีเวลาก็อย่างที่บอกผมพยายามกระจายอำนาจแต่ถ้าเวลาเครียดๆผมก็หยุดทำอะไรไม่ได้ก็คืออย่างที่บอกว่าเราทำได้ดีที่สุดแค่ไหนเอาแค่นั้นเราอย่าไปพุชตัวเองหรือว่าไปกดดันหรือผลักดันตัวเองให้เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยผลเสียมันตามมาพอเราเครียดปุ๊บเราจะไม่มีความอยากจะมาทำงาน
มีไหมแบบว่าเฮ้ยมันต้องได้อย่างนี้อีกหน่อยนะมัน
อ๋อมีอันนี้มันเป็นแรงจูงใจแต่ที่บอกผมเป็นคนให้โอกาสคนให้โอกาสตัวเองให้เวลาบางอย่างทำไม่ได้เราจะไม่ดื้อรั้นนะครับอันนี้ทำแล้วไม่ work ก็ยกเลิกทำใหม่ทำอะไรเรายอมรับผิดทำอะไรไม่ดียกเลิกทำใหม่ บางอย่างเราก็ต้องอธิบายประชาชนเพราะบางเรื่องแต่บางเรื่องเราก็ต้องยืนกรานอย่างสมมติล่าสุดเราทำถนนเราปิดช่องจราจรเนี่ยเราทำร่วมกับตำรวจเราศึกษามาดีแล้วก่อนที่เราทำอะไรพอเราปิดปุ๊บมันจะมีบางคนเดือดร้อนใช่ไหมครับ ว่าปิดถนนคุณไม่สะดวกไกลแค่เราต้องการทำเนี่ยเพราะจริงๆลดอุบัติเหตุเพราะตรงนั้นเนี่ยถ้าทาบจากสถิติคนตายเยอะก็ต้องบางอย่างเรายืนบางคนไม่เห็นด้วยหรอกครับแต่ถามว่าทำไมเราทำดื้อที่จะทำยอมให้เขาด่าแต่ถามว่าคนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ บางทีสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ก็มีเป็นปัญหาฉุกละหุกเราก็รับไว้เราจะไม่แก้ตัวนะครับแต่เราเอานำไปปฏิบัติแล้วก็แก้ให้ดีที่สุดคือผมอยากให้เทศบาลเมืองแสนสุขเป็นเทศบาลที่มีการบริการประชาชนและการบริหารงานให้เป็นมาตรฐาน ความเป็นมาตรฐานเนี่ยเผอิญว่าผมเป็นคนค่อนข้างมาตรฐานสูงแต่อย่างน้อยเนี่ยอยากจะให้ได้มาตรฐานตามความต้องการโดยทั่วๆไปของประชาชนอย่างเช่นความรวดเร็วความถูกต้อง ความ เท่าเทียมกัน
และนี่คือการทำงานของ นายกเทศบาลเมืองแสนสุขคนปัจจุบันนะครับคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มและผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะครับได้เห็นผลงานและได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเมืองแสนสุขในทุกวันนี้ครับจากผลงานของนายกคนหนุ่มไฟแรงนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขคนนี้ณรงค์ชัยคุณปลื้มนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกด้วยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับสรุปความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นบ้านเรานะครับว่าเรามีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้างแล้วก็มีข่าวคราวอะไรประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองแสนสุขกันบ้างครับ
สวัสดีบางแสน สวัสดีบางแสน เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา เทศบาลเมืองแสนสุขร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีจัดงานมนต์เสน่ห์แหลมแท่นครั้งที่ 6 โดยมีท่านสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายเสนีจิตตเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข พร้อมคณะผู้บริหารได้ให้เกียรติร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยภายในงานได้มีร้านอาหารทะเลสดๆ ทั้งในเขตบางแสนและจังหวัดชลบุรีกว่า 100 ร้านค้า และร้านอาหารจากเหล่าศิลปินนักแสดง โดยนอกจากผู้ร่วมงานจะได้ลิ้มรสอาหารทะเลสดๆ ราคาถูกแล้ว ยังได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ยังสนุกไปกับคอนเสิร์ตของศิลปินที่มาร่วมงานอย่างคับคั่ง วันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดการประชุมหัวหน้าส่วนประจำปีครั้งที่ 8 ขึ้น ที่ห้องประชุมชั้น 4 เทศบาลเมืองแสนสุข โดยนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข เป็นประธานในการประชุม โดยเป็นการแจกแจงและมอบหมายงานต่างๆของทางเทศบาล ให้หัวหน้าส่วนในกองกิจการต่างๆ รับหน้าที่ในการประสานงานกับผู้เกี่ยวข้องดำเนินการ อาทิเช่นการทำบัตรสิทธิผู้สูงอายุ การประชาสัมพันธ์การยื่นเรื่องขอรับเงินค่าจัดการฌาปนกิจผู้สูงอายุที่ถึงแก่กรรม ตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2553 สามารถยื่นข้อเสนอรับเงินได้ภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตร การจ่ายเงินเบี้ยคนพิการ ที่สำนักงานพัฒนาสังคมในวันและเวลาราชการนอกจากนี้ยังได้หารือกับเจ้าหน้าที่จากบริษัท TOT ในการที่จะติดตั้งฟรี Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตสาธารณะในบริเวณหาดบางแสนต่อไป เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา เทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดชุดเทศกิจและอปพร.
ลงตรวจพื้นที่ในโครงการตำรวจมวลชนลดอาชญากรรม โดยได้ทำการลงตรวจพื้นที่รอบบางแสน โดยเฉพาะถนนรอบมหาวิทยาลัยบูรพา เช่น ถนนเนตรดี ถนนภายในซอยซีไซต์ ถนนมาบมะยม เนื่องจากถนนในบริเวณดังกล่าวได้มีประชาชนร้องเรียนมายังเทศบาลว่า มีกลุ่มมิจฉาชีพตระเวนทำการก่ออาชญากรรม ลักทรัพย์ ฉกชิงวิ่งราวประชาชนมาแล้วหลายครั้ง ดังนั้นเทศบาลเมืองแสนสุขจึงได้ขอความร่วมมือไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจและอปพร.จัดชุดตรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาล ในการลงพื้นที่ตรวจตราในบริเวณดังกล่าว ตั้งแต่เวลาประมาณ 18 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาทุกวัน เพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขได้ทำการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบเขตเทศบาลเมืองแสนสุข โดยเริ่มจากการปรับปรุงพื้นที่สวนสันทนาการภายในอาคารเทศบาลเมืองแสนสุข บริเวณชั้น 1 และชั้น 2 เพื่อให้ประชาชนที่มาใช้บริการของทางเทศบาล ได้มีพื้นที่ในการพักผ่อนระหว่างรอรับบริการ โดยจะมีอินเทอร์เน็ตและเครื่องดื่มบริการให้ฟรี นอกจากนี้ยังได้ทำการปรับปรุงบริเวณทางแยกซอยซีไซด์กับทางแยกบริเวณหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพา โดยเปลี่ยนให้เป็นเกาะกลางถนนเพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุและแก้ไขปัญหาการจราจร ในส่วนของวงเวียนบางแสนได้ทำการปรับปรุงและเพิ่มเติมประติมากรรมรูปปลาวาฬบลูด้าและตกแต่งไม้ดอกไม้ประดับเพิ่มเติมเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของชายหาดบางแสน นอกจากนี้ยังได้ทำการปรับปรุงถนนเลียบหาดวอนภาใหม่ โดยทำการรื้อตัวหนอนเพื่อวางท่อระบายน้ำ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังพื้นผิวจราจร หน้าบ้านเรือนและร้านค้าในบริเวณดังกล่าวในช่วงฤดูฝนและฤดูมรสุม ซึ่งโครงการทั้งหมดคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ สวัสดีบางแสน สวัสดีบางแสน
และทั้งหมดนี้คือสวัสดีบางแสนครับหากคุณผู้ชมจะแนะนำรายการครับหรือจะติดต่อเทศบาลฝากข้อความต่างๆมาได้ครับผ่านทาง SMS ที่หมายเลข 4221300 นะครับ โดยพิมพ์ TB และตามด้วยข้อความร้องเรียนหรือว่าข้อความนำเสนอนะครับ ส่งมาได้นะครับที่เบอร์ 4221300 นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีบางแสนสวัสดีครับ
สวัสดีบางแสน